เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ก็จะนำมาเปลี่ยนเข้ากับรถ Yamaha aerox 155 cc นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกเดิมๆที่มากับตัวรถเจ้า Yamaha คันนี้นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 6 แอมป์นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ระบบไฟในแบตเตอรี่ก็คงไม่มีการเก็บประจุแล้วนะครับผม เพราะว่าสตาร์ทรถไม่ติดเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ลูกนี้นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ผมทำการรีวิวไว้นะครับ คือเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ลูกแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์เนี่ย ความสูงของเขาเนี่ยจะไม่เท่ากันกับ 12 โวลต์ 6 แอมป์นะครับ ไอ้เจ้า 6 แอมป์แบตเตอรี่ลูกเดิมเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับ ผมก็เลยต้องใช้ฟองน้ำนะครับ หรือว่าโฟมนะครับ เพื่อว่าจะมาลองฐานของแบตเตอรี่ให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ไขน็อต เวลาเราประกอบขั้วบวกและขั้วลบเข้ากับตัวรถมอเตอร์ไซค์เราจะได้ไขน็อตได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคครับ จากนั้นเราก็ไขตามขั้วบวกและขั้วลบเลยนะครับผม มีระบุให้ชัดเจนอยู่นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครอบให้สนิทนะครับ จากนั้นผมก็จะมาลองสตาร์ทให้เพื่อนๆชมกันนะครับโอเคครับ สตาร์ทติดนะครับผม จากนั้นผมก็จะมาลองทดสอบการใช้งานนะครับ ว่าแบตเตอรี่ราคาถูกเนี่ยจะสามารถใช้งานกับรถ Yamaha aerox 155 cc นะจะใช้ได้กี่เดือนกี่ปีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปข้อมูลนะครับผม ถ้าแบตเตอรี่หมดไฟเมื่อไหร่หรือว่าไม่เก็บประจุไฟเมื่อไหร่ ผมก็จะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อว่าจะมาตอบโจทย์ของการใช้แบตเตอรี่ 5 แอมป์นะครับผม
Okay, let's go.